หลังจากที่คว้าแชมป์ได้ในปี สองพันเจ็ด ทีมชาติไทยกับแชมป์ฟุตบอลซีเกมดูเหมือนว่าจะสวนทางกัน เมื่อซีเกมสองครั้งหลังสุด ทีมชาติไทยต้องจอดป้ายเพียงแค่รอบแรกเท่านั้น และด้วยแรงกดดันมหาศาลจากแฟนบอลทำให้เนปิดอร์เกมที่ประเทศเมียนมาในครั้งนี้ ทีมชาติไทยไม่มีทางเลือก นอกจากแชมป์ซีเกมเท่านั้น การสู้ศึกซีเกมที่เมียนมาในครั้งนี้ สมาคมฟุตบอลได้มอบหมายให้ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตตำนานศูนย์หน้าทีมชาติไทยรับหน้าที่คุมทีม โดยที่ซิโก้เริ่มงานมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตลอด ระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาได้มีการเรียกนักเตะฝีเท้าดีเข้ามาเพื่อฝึกซ้อมและลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง เพื่อที่จะหาตัวผู้เล่นที่ดีที่สุด เพื่อเป้าหมายในการทวงบัลลังก์ซีเกมให้จงได้ และจากการจับสลากสายการแข่งขัน ทีมชาติไทยร่วมกลุ่ม บี กับเจ้าภาพเมียนมา อินโดนีเซีย กัมพูชา และติมอร์เลสเต โดยคู่แข่งสำคัญในรอบแรกคือเจ้าภาพเมียนมา ที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะคว้าเหรียญทองให้ได้ หลังจากที่ได้เหรียญทองครั้งสุดท้ายเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วสำหรับ ยี่สิบ ผู้เล่นที่ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เลือกไปสู้ศึกเนปิดอร์เกมนั้น มีดาวดังในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกติดทีมอยู่หลายรายด้วยกัน เช่นธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายดาวรุ่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมในชุดนี้ เมสซี่เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ ดาวรุ่งพุ่งแรงจาก บี ซี เทโรศาสนะ ที่กำลังลุ้นเซ็นสัญญาจากชิมิสุเอสพาวทีมดังจากเจลีกอยู่ในขณะนี้ และชนานันท์ป้อมบุปผา ดาวซันโวจากโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี และจากรายชื่อที่ออกมา เราไปฟังความเห็นของแฟนบอลไทยที่มีต่อทีมชุดนี้กันครับ
ว่าได้พี่โก้มาคุมทีมเนี่ยผมคิดว่าเราเตรียมความพร้อมมาหลายเดือนน่าน่าน่าจะประสบความสำเร็จทวงซีเกมกลับมา แล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะครับผมคิดว่าน่าจะแชมป์นะเพราะว่าจากดูสายของทีมชาติไทยเนี่ยมีแค่เจ้าภาพพม่าแค่สายเดียวที่ค่อนข้างจะแข็ง ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะ
ก็ส่วนใหญ่ตำแหน่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นที่น่าพึงใจนะครับ แต่ว่าผมว่าในกองหน้าเนี่ยรู้สึกว่ายังบางในบางในบางคนเนี่ยผมว่าขาดอาจจะขาดความเฉียบคมไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เคารพการตัดสินใจของผู้จัดการทีมไทยทีมชาติไทยชุดนี้ครับ
จากเสียงของแฟนบอลเราไปฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการเตรียมทีมชุดซีเกม และความน่าจะเป็นในการลุ้นเหรียญทอง กับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติชุดคิงส์คัพอย่างปิยกุลแก้วน้ำค้างกันครับ
ลำดับแรกเลยนะครับต้องต้องขอขอ ชมเชยสมาคมฟุตบอลประเทศไทยก่อนนะครับที่แต่งตั้งคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชชุดนี้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยยอมเสียสละ ตัวเองเพื่อประเทศชาติในครั้งนี้โดยเฉพาะยอมสละการเป็นหัวหน้าโค้ชของทีมบางกอก เอฟ ซี มา ซึ่งทำให้บางกอก เอฟ ซี ไม่ได้ขึ้นชั้นซึ่งเขาเป็นทีมที่น่าจะลุ้นได้ขึ้นชั้นแต่คุณซิโก้มองว่าซีเกมครั้งนี้สำคัญมาก แล้วเราต้องมองไปถึงว่าคุณซิโก้เนี่ยมีการวางแผนเตรียมการที่ดี เกือบหนึ่งปีที่เขาเตรียมการมาถึงไม่ได้เก็บตัวตลอดนะครับแต่ว่าเขามีการเตรียมวางแผนที่ชัดเจนและแน่นอนว่าทีมชาติซีเกมชุดนี้ต้องทำอะไรและอย่างไรนะครับ จุดแข็งชุดนี้แน่นอนอยู่เลยครับอยู่ที่หัวหน้าสตาฟโค้ชคือคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยสามารถที่จะ organize จัดการต่างๆได้โดยระบบและวิธีการเล่นเนี่ยตามที่คุณเกียรติศักดิ์ต้องการแล้วเขาก็มองมองลักษณะที่ว่านักเตะในแต่ละตำแหน่งในไทยทั้งไทยโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกและจากดิวิชั่นหนึ่งเอามาผสมผสานกันโดยโดยในครั้งนี้นะครับ ซึ่งการแข่งขันที่ประเทศพม่าในครั้งนี้เนี่ยผมว่าไม่ใช่งานง่ายเลยสำหรับทีมชาติไทยเพราะว่าเขากำหนดอายุแล้วทุกทีมเป็นการเตรียมทีมได้อย่างแข็งแกร่งและหนักหน่วงมากโดยเฉพาะทีมเจ้าภาพพม่าซึ่งห่างหายการเป็นเจ้าภาพมาเกือบสามสิบปี และมาเปิดประเทศในครั้งนี้ผมมั่นใจว่าเขาต้องการมีการเตรียมการอย่างดีทั้งทีมชาติไทย แล้วก็ทีมพม่าโดยว่าทีมพม่าเขาเนี่ยเขาเตรียมการดีแน่นอน แต่สิ่งสำคัญเลยคุณเกียรติศักดิ์แล้วก็สมาคมฟุตบอลที่ทำในครั้งนี้ผมว่าหนึ่งปีเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องชมเชยเลยว่าสมาคมไม่ปรับเปลี่ยนโค้ชเลยไม่ปรับเปลี่ยนไม่ปรับเปลี่ยนคนทำงานทำทีมเลยซึ่งมันเป็นการง่ายมากที่ทำให้คุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยค่อยๆทำทีละ step by step ไปจนถึงขั้นสุดท้ายก่อนจะไปแข่งขันที่พม่าเนี่ยผมว่าคุณเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเนี่ยเขารู้ได้ว่าจุดเด่นจุดด้อยของนักเตะเป็นยังไงแต่ครั้งเนี้ย มันมันโชคร้ายอย่างหนึ่งที่ว่า จับสลากอยู่ในสายแข็งมากซึ่งมีทั้งพม่าเจ้าภาพนะครับมีทั้งอินโดนีเซีย ติมอร์เอสเตติมอร์เองนะครับไม่ใช่ทีมที่ เป็นกระจอกกระจอกเป็นธรรมดาแล้วเขาโอนสัญชาติมา เจ็ดถึงแปด คนนะครับแล้วก็น่าจะเป็นลาวลาวไม่ครับอีกทีมหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะชนะลาวในในในยุคนี้ในอายุที่ไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับในครั้งนี้นะครับในซีเกมครั้งนี้ผมมองว่า ในแมตช์ในรอบแรกเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วในแมตช์ที่หนึ่งแมตช์ที่สองเราเจอตีมอร์หรือเราเจออินโดนีเซียเราสามารถเอาชนะตรงนี้ได้และชนะสวยๆนะครับสร้างความมั่นใจให้เด็กชุดนี้ผมว่าทีมแรกทีนี้น่าจะไปถึงแชมป์ได้ครับ
นอกจากโค้ชอุ้มแล้ว รับอรุณไทยลีกยังมีทัศนะจากอดีตตำนานศูนย์หน้าทีมชาติไทย เดอะตุ๊ก ปิยพงษ์ผิวอ่อนมาฝากเช่นกันครับ
ทีมชาติไทยก็ถือว่าโชคดีนะครับอยู่ในสาย บี อยู่กับเจ้าภาพเลย นะครับก็มีพม่ามีอินโดมีติมอร์มีกัมพูชาแล้วก็ไทย ถือว่าเป็นสายที่ไม่หนักมากนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราเจอพม่าในรอบแรกรอบรองเราไม่ต้องไปเจอถ้าเจอทีก็รอบชิงชนะเลิศ จุดอ่อนของทีมชาติไทยบอกเลยนะครับว่าชุดนี้นี่ไม่มีจุดอ่อนเลย เพราะว่าที่ผมพูดอย่างนี้ด้วยเหตุผลเพราะว่าทีมชาติไทยนั้นเด็กชุดนี้เนี่ยเป็นเด็กที่เล่นในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเกือบทั้งหมด แล้วก็มีเล่นในยามาฮ่าลีกวันบ้างแต่ทุกคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นผู้เล่นตัวจริงเกือบทั้งหมดเลยนะครับได้มีโอกาสรับฝีแข้งกับผู้เล่นที่มีคุณภาพหลากหลายในตัวโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกทำให้เขายกระดับมาตรฐานไปสู่การเล่นที่ดีขึ้น แล้วต้องบอกเลยว่าเด็กชุดนี้มีการอุ่นเครื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับก็ต้องชมโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ได้มีการวางแผนไว้อย่างยอดเยี่ยมในการที่มีการอุ่นเครื่องมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นจนเกิดตกผลึกลงตัวเด็กผู้ผู้เล่นชุดนี้ไปซีเกมคราวนี้นั้นผมว่าใครก็ได้ลงสนาม เพราะว่าเป็นเด็กชุดที่ยี่สิบสามปีผมว่าดีที่สุดในอาเซียนนี้ฉะนั้นนี่ ในสายนี้ผมยังเชื่อว่าทีมชาติไทยจะต้องเป็นที่หนึ่งในสาย แล้วอาจจะไปเจอรอบรองชนะเลิศไม่อาจจะเป็นมาเลเซียหรือว่าเวียดนามซึ่งก็ไม่น่าหนักใจแล้วนะครับจะไปหนักใจทีก็อาจจะไปชิงกับประเทศพม่าเจ้าภาพ นะครับแต่ถ้าดูภาพโดยรวมแล้วผมยังเชื่อว่าเด็กชุดนี้ ได้เหรียญทองกลับบ้านอย่างแน่นอนนะครับคู่แข่งในสายก็สำคัญอยู่แล้วนะครับเจ้าภาพพม่านี่ใครไม่เคยไปพม่านี่จะไม่ค่อยรู้นะครับว่าพม่านั้นเขามีกลเม็ดเด็ดพายยังไงนะครับเพราะผมบอกเลยว่าผมเคยคุมทีมไปเล่นที่พม่าแล้วตอนเยาวชนก็ต้องยอมรับว่า เรื่องผู้เล่นเราไม่กลัวนะครับเราบัวกลัวบรรยากาศของรอบสนามซึ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งเด็กจะต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่นะครับถามว่ากลัวทีมไหนในทีมซีเกมคราวนี้จริงๆแล้วไม่กลัวทีมไหนเลยนะครับถ้าจะเป็นถ้าส่วนใหญ่ก็จะกลัวเรื่องบรรยากาศมากกว่าของการเป็นเจ้าภาพของเจ้าภาพพม่าเท่านั้นนะฮะ
คือให้พี่ตุ๊กช่วยฟันธงนิดนึงพี่ว่าหนึ่งถึงสามได้เหรียญอะไรพี่
ไทยมีอย่างเดียวต้องเหรียญทองไม่เหรียญทองซิโก้ต้องไปกลับไปลาวอย่างเดิม ฉะนั้นต้องเหรียญทองเท่านั้น
นอกจากนี้รุ่นพี่อย่างดัสกรทองเหลานักฟุตบอลทีมชาติไทยผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์คว้าเหรียญทองซีเกมมาแล้วก็มีคำแนะนำมาฝากรุ่นน้องเช่นกัน
นักเตะซีเกมชุดนี้ครับเป็นนักเตะที่ถือว่าฝีมือเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเราเก็บทุกคนเนี่ยเล่นสโมสรใหญ่ๆบางนะแล้วก็ผ่านประสบการณ์ในลีกในระดับประเทศมามากพอสมควรแล้วก็ พี่โก้เนี่ยก็เป็นโค้ชที่ดีแล้วก็เป็นโค้ชที่ ที่ยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้ครับผมเชื่อว่าการเก็บตัวรวมกันมาตลอดทั้งปีเนี่ยผมเชื่อว่าความเข้าใจเกมรูปแบบการเล่นเนี่ยผมว่าไม่ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเพราะฝีมือเนี่ยเก่งเก่งกว่าทุกประเทศแล้วแต่เรื่องเดียวที่เป็นห่วงแล้วก็อยากจะฝากให้น้องๆก็คือสมาธิแล้วก็จิตใจ การไปเล่นนอกบ้านเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ง่ายเลย อาจจะมีหลายๆอย่างยั่วยุจากผู้ตัดสินแล้วก็แฟนบอลอะไรก็ต้องมีสมาธิแล้วก็มุ่งมั่นคือเราผ่านตรงนี้มาก่อนเราเป็นวัยรุ่นมาก่อนเราร้อนมาก่อนอะไรเงี้ยก็อยากจะฝากว่าถ้าเราเล่นสิบเอ็ด สิบเอ็ด แน่นอนไม่มีใครสู้เราได้แต่ถ้าเราเล่นสิบทุกคนเหนื่อยแน่ก็อยากจะฝากว่า ต้องมีสมาธิแล้วก็มุ่งมั่นกับเกมเท่านั้นก็พอ
หลังจากที่ได้ฟังความคิดเห็นทั้งจากแฟนบอลอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยและโค้ชกันไปแล้ว ดูเหมือนว่าทุกความคิดเห็นต่างมั่นใจว่าทีมชาติชุดนี้จะสามารถทวงบัลลังก์คว้าแชมป์ซีเกมและนำความสุขกลับมาสู่แฟนฟุตบอลไทยได้อีกครั้ง โดยในวันที่ เจ็ด ธันวาคมทีมชาติไทยมีคิวประเดิมสนามนัดแรกพบกับติมอร์เลสเต ซึ่งหากนัดเปิดสนามเริ่มด้วยชัยชนะเชื่อแน่ว่าลูกทีมของซิโก้จะเปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจ และนั่นหมายถึงโอกาสในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศที่คนไทยทั้งประเทศต่างรอคอยที่จะได้ร่วมร้องเพลงชาติในการชิงชัยเหรียญทองสุดท้ายของเนปิดอร์เกมส์ ถึงตรงนี้แฟนบอลชาวไทยในฐานะผู้เล่นคนที่ สิบสอง ต้องทำหน้าที่ส่งแรงใจไปช่วยเชียร์พวกเขากันครับเพื่อเป้าหมายร่วมกันในการเป็นแชมป์ฟุตบอลซีเกมส์สมัยที่ สิบสี่ สำหรับวันนี้รับอรุณไทยลีกก็หมดเวลาลงแล้วผมฉันทิต กาญจนวิเศษและทีมงานลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าสวัสดีครับ